เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สุหูสุขคนครับผม มาละพี่น้องโค้งสุดท้าย พ่อใจดีวังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วก็บ่เข้าดอกพี่น้องหลุด มื้อนี้ก็ วันที่ยี่สิบเก้าแล้วพี่น้องเหลือเวลาอยู่สองมื้อ เหลือเวลาอยู่สองมื้อพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกัน ว่าเพิ่นสิให้มาตัวใด พ่อใจดีวังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเฮามาเบิ่งนำกันบ่การเสียเวลาเว้าหลาย พ่อใจดี ของเพิ่นนี่เพิ่นให้เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เป็นบนล่าง หก หกกับแปดเลขแปดได้พี่น้อง เพิ่นเน้นหกพี่น้องปาด หกคือสิเดินคักแต่เนาะหกนี่เนาะ หกวันมาสี่หาเที่ยวแล้วบ่เนาะพี่น้อง เอา มาไหนมาอีก เพิ่นเน้นหกเลยพี่น้องเด้อ หกนี่ก็มา หลายอาจารย์อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ หกนี่ หก หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้า ว่ามาตรงเลขดังแท้เนาะบาดนี้เนาะ ตัวนี้พี่น้องลอตเตอรี่บ่มีไปเบิ่งไสว่านบ่มี หกหนึ่งหนึ่งหกนี่สิบ่มีขายเลยลอตเตอรี่ คือมาตรงกันกับเลข ดังแท้เนาะ ลอตเตอรี่อยู่ไสว่านหาใส่ก็บ่ได้ อยู่อำเภอไสว่านหกหนึ่งหนึ่งหกพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นให้สี่คู่เนาะวันนี้เพิ่นให้มาชุด จับแปดพร้อมบัดนี้ แปดสาม
ไม่
แปดสี่ แปดหาได้พี่น้อง แปดสี่นี่มายากยากเนาะพี่น้องเนาะตัดโลด ถ้าพี่น้องมามักตัดเด้อ แปดสี่นี่มายากแท้ๆบ่เห็นมาจากเทีย งวดที่แล้วเพิ่นให้ สี่คู่เนาะบาดนี้เพิ่นให้มาหกคู่บ่หลายดอกพี่น้องหกคู่หกหางนี่ถือว่าบ่หลายดอก มาเบิ่งตัวเน้นเพิ่นบาดนี้ เพิ่นเน้นหกหนึ่ง หกสี่ หกเก้านี่เป็นตัวรอง บ่หลายดอกพี่น้องหกคู่หกหาง แต่ว่าข้อสำคัญนี่คือนี่แหละ เลขตัวหกหนึ่งหนึ่งหกนี่คือลอตเตอรี่คือหาบ่ได้คือหาบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อหนึ่งสิงหาสองห้าหกแปด พ่อใจดีวังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นนี่เป็นเลขสูตร เลขคำนวณ บ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลขขูดต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้บ่แม่นเลขนี่เพิ่นบ่ได้ไปท่าน้ำต้นไม้เด้ บ่ได้ลูบแป้งทาแป้งน้ำต้นไม้ต้นไหลเด้เลขสูตรเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ให้ วิ่งหกกับแปดเพิ่นเน้นหก หกหนึ่งหกสี่หกเก้านี่ แปดสามแปดสี่แปดห้านี่เพิ่นเน้นให้ที่หกหนึ่งหกสี่เด้อพี่น้อง เพิ่นเน้นให้สองคู่สองหางนี่งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาสี่คู่งวดนี้ให้หกคู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าบ่หลายดอกพี่น้องหกคู่หกหางนี่ ตัวนี้เขาตัดไปเลยนี่มันมายากนี่บ่เห็นมาเที่ยนี่สี่แปดแปดสี่นี่ถ้าบ่มาก็ตัดออกเลยนี่ เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ว่าของพ่อเพิ่นขี้เขาบ่ ขี้เขาหรือจะหลุด เอาถ้าพี่น้องเฮา อยากได้แนวทาง เก่งสยามกะ ให้ทักไลน์มา แอดไลน์มาในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ นี่ทักไลน์มานี่เบอร์นี่ ก็สิได้ แนวทางนะพี่น้องนี่ เห็นบ่ งวดที่แล้วมันเข่าสองหกเด้ เด่นกับเข่าอันนี้เพิ่นให้เป็นบนล่างได้อพี่น้องเด้อมันเป็นบนล่าง เห็นว่าเพิ่นเด่นหก พี่น้องอยากได้ก็คือทักไลน์เข้ามา เอาตามนั้นครับผมขอบคุณพอหลายๆครับผมขอให้พี่น้องเอาโชคมัน เฮงๆปังๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม